สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาพบกับรายการดวงชะตาครับ อี พี นี้นะครับเราจะนำผู้นำโลกนะครับมาดูดวงชะตากัน
ใช่
ผมอาจารย์เอครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เอกครับ
จากสถาบันบาร์โค้ดชีวิตนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงบุคคลที่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จัก
ครับ ใช่ แล้วก็คนนี้เนี่ยส่งผลกับโลกเราเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร ส่งผลทันที
อ่าผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเดาออกแล้วนะครับ
ใช่
ก็คือประธานาธิบดี Donald Trump นั่นเอง
ใช่แล้ว
ก็ตั้งแต่ขึ้นมาครับ ก็ทำโลกปั่นป่วนพอสมควรนะ
ใช่ เขาขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด
ครับ
ครั้งแรกเลยนะครับก็ครั้งนั้นยังออกฤทธิ์ไม่เต็มที่
อืม อ่า
แต่ครั้งนี้ออกฤทธิ์หนักมากนะครับ เพราะว่าประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยจะเป็นได้แค่สองครั้ง
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายละ
ใช่
ไม่ออกฤทธิ์ตอนนี้ก็ไม่มีไม่มีสิทธิ์ออกแล้วแหละ
ใช่ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นต้องจัดเต็มมาละอ่า
ใช่ ยังไงก็ต้องใส่เต็มแม็กนะครับ แล้วเขาอยู่อีกตั้งสามปี
อืม
นี่เพิ่งคนนี้ก็
โหก็นี่กำลังจะครบปีพอดี เพราะผมจำได้เขาเข้ามาเมื่อตอนต้นปีหกแปด
ใช่ ใช่ใช่เขาก็ประกาศเลยว่าเดี๋ยวเขาให้หยุดยิงหยุดทำสงครามภายในวันเดียวเลย
อ่าแล้วก็ ภาษี
แต่นี่
อ่าแล้วได้ไหม
ยังไม่ได้
<laughs> เอออ่าหลายหลายคนฟังมาแล้วแบบเอ้ยแล้วตกลงรายการนี้จะพูดอะไรเรามาพูดสโคปกว้างๆก่อนเนาะอ่าอาจารย์เอกก็จะมาวิเคราะห์ลายเซ็น
ใช่ ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าลายเซ็นคนที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำระดับโลกนะครับ ได้ถึงสองครั้งนะครับ ลายเซ็นเขาเป็นยังไง
เราเริ่มต้นนะครับ เราเริ่มต้นลายเซ็นก่อนเลยพี่เอก
ได้ครับ
อ่าพี่เอกเตรียมลายเซ็นมาแล้วนะครับอ่าคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นลายเซ็นแล้วตอนนี้
ใช่ ใช่ เราจะอินเสิร์ตขึ้นให้ดูนะครับอ่าสังเกตดูนะครับ Donald Trump เนี่ยก่อนที่จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยในปี สองพันสิบห้า เนี่ยฟอร์มลายเซ็นเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่พอเขาขึ้นมารับตำแหน่งในปี สองพันสิบเจ็ด ฟอร์มลายเซ็นเขาจะมีความเข้มแข็ง มีความชัดเจน มีความแหลมคม มันจะส่งผลทำให้เขามีความมั่นใจ มีความที่เด็ดขาดมากยิ่งขึ้นนะครับ Donald Trump เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยลายเซ็นเขาก็เซ็นเป็นธาตุไฟอยู่แล้ว
ธาตุไฟ
ใช่
ในที่นี้แปลว่าลายเซ็นเราทุกคนมีธาตุประจำของลายเซ็นใช่ไหม
ใช่นะครับ
แล้วมันมีกี่ธาตุครับ
ธาตุในลายเซ็นนะครับก็จะมีทั้งหมดห้าธาตุนะครับ ก็จะมีธาตุไฟ ไม้
ครับ
น้ำ ดิน แล้วก็ทองนะครับ
อ๋อ Donald Trump เนี่ยเป็นธาตุไฟ
ใช่ธาตุไฟ
อืม
ลายเซ็นธาตุไฟนี่ก็จะเหมาะกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ แล้วก็นักการเมือง จากสถิติที่เก็บมาเนี่ยก็แต่ละคนนี่เจ้าสัวระดับประเทศนี่ก็ใช้ลายเซ็นธาตุไฟกันค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำธุรกิจอยู่นะครับใครที่เป็นนักการเมืองลองเปลี่ยนมาเป็นธาตุไฟดูนะครับ จะส่งเสริมได้ดีมากยิ่งขึ้น
อืม
โอเค
จุดเด่นของธาตุไฟคืออะไรครับพี่เอก
ตัดสินใจเด็ดขาดครับ
โอ้โหอันนี้ชัดเจนโดนัลด์ทรัมป์
ใช่ ใช่
ชัวร์เลย
ใช่
อืม
อะไรก็แบบตัดสินใจเด็ดขาด แต่ว่าก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องอารมณ์ อารมณ์ค่อนข้างจะขึ้นง่าย
อ๋อ
เวลามีปัญหาอะไรเข้ามาก็จะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมากกว่า
จากที่ผมดูเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยธาตุไฟเนี่ยคือแหลมแหลมถูกไหมผมเดาถูกต้องไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ่าโอ้แต่ว่า Donald Trump มันไหลแหลมไง
ใช่
พอมันไหลแหลมมันก็เลยอารมณ์ร้อนใช่ไหมเป็นงั้นไหม
ใช่ ใช่ครับ หลายแหลมจะอารมณ์ร้อนมาก
อ๋อ
คือลักษณะของธาตุในลายเซ็นเนี่ย มันจะบ่งบอกถึงเรื่องลักษณะของเส้น เส้นมันจะเป็นลักษณะเป็นแหลมๆพุ่งๆขึ้นไปเป็นเหมือนธาตุไฟ
อืม
นะครับ ก็จะบ่งบอกถึงเรื่องเนี่ยแหละ ความ ใจร้อนการตัดสินใจที่เด็ดขาดมีความเป็นผู้นำทีนี้มาในในในตำแหน่งของฟอร์มลายเซ็นของ Donald Trump อ่ะเราลองสังเกตดูก็คือเขาใช้ ลายเซ็นที่ชื่อและนามสกุลติดเป็นเป็นแผงเดียวกันเลยเซ็นแบบไม่ไม่ไม่เว้นวรรค
คือไม่ได้แยกว่าส่วนไหนเป็นชื่อส่วนไหนเป็นนามสกุล
นามสกุล ใช่
ติดกันไปหมดดีไหมครับอย่างนี้คือดีหรือไม่ดี
ใช่ครับ ใช่ ไม่ดีครับอันนี้จะส่งผลเสียเพราะว่าเรื่องนามสกุลก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวของวงตระกูลนะครับทีนี้พอเซ็นชื่อกับนามสกุลมาติดกัน
อืม
ก็หมายความว่าเอาเรื่องครอบครัวกับเรื่องงานมาผสมปนเปกัน
แยกไม่ได้
ใช่ก็จะส่งผลเสียทำให้เกิดการมีปากเสียงกับคู่ครองครับปาก
อ่า อ่าดูจากประวัติเขาก็หย่าหลายครั้งนะ
ใช่
มีมีครอบครัวหลายรอบ
จริงๆคนล่าสุดนี่ก็จะหย่าแต่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีก่อนเลยไม่หย่า
อ๋อไม่หย่าหรือหย่าไม่ได้ก็ไม่รู้เนาะ
อ่า ไม่หย่าไม่หย่าแฟนไม่หย่าแล้ว
อ่าอ๋อไม่หย่าแล้วเป็นสุภาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งไปก่อน
ใช่ใช่
โอเค
โดยรวมทั้งหมดเนี่ยของ Donald Trump เนี่ยถ้าจะมีปัญหาสุขภาพเนี่ยก็เกี่ยวเรื่องอารมณ์ความนึกคิดเกี่ยวเรื่องระบบสมองอันนี้ต้องระวัง
อืม
นะครับอย่างที่สองเลยเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องภายในช่องท้องนะครับ Donald Trump ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับบริวารนะครับต่อให้เขาคุมบริวารอยู่แค่ไหนนะครับแต่ก็จะส่งผลเสียเกี่ยวกับบริวารเพราะว่าลายเซ็นในตำแหน่งประธานมันติดกับในตำแหน่งบริวาร
อ๋อ
ก็ลองสังเกตดูว่าคนใกล้ชิดเขาคนใกล้ตัวเขาก็จะมีปัญหายกตัวอย่างอีลอนมัสก์
อืม อืม
แต่ทั้งๆที่เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่แต่ก็ต้องแยกทางกัน
ทะเลาะกัน อืมครับผมโหเรื่องลายเซ็นก็เห็นภาพอย่างชัดเจน
ใช่
ก็สะท้อนนิสัยใจคอของเขาเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าเรามาดูในส่วนของโหงวเฮ้งกันบ้างสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผู้นำโลกนะครับหรือว่าจริงๆก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำโลกก็ได้เจ้าสัวอะไรต่างๆเนี่ยครับเราจะเห็นสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเลยสำหรับคนที่มีชื่อเสียงนะก็คือเส้น
อืม ครับ อ่า
อ่าแล้วเส้นเส้นร่องแก้มนะครับเส้นร่องแก้มของ
ใช่
Donald Trump เนี่ยลงมาลากยาวเป็นเส้นตรงยาวลึกชัดเจนเลยซึ่งเส้นนี้มันหมายถึงเรื่องของชื่อเสียงและอำนาจนะเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่เขาได้รับชัยชนะนะมาเป็นผู้นำโลกถึงสองครั้งอันนึงที่เรามองเห็นเนี่ยก็คือแววตาเราจะเห็นว่าแววตาเขาเนี่ยมีความดุดันถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้วนะแต่ว่ายังมีความแข็งกร้าวอย่างชัดเจนนะครับอันนี้ก็บ่งบอกถึงลักษณะของคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะครับเราดูที่ตรงจุดนี้อีกอันนึงที่เห็นชัดๆเลยนะครับก็คือเป็นคนที่ปากจะเหมือนปากคว่ำนะก็คือเวลาปากเขาปกติมันจะเหมือนกับไม่ค่อยยิ้มอ่ะ
อืม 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 อ่า
อ่าพอไม่ค่อยยิ้มมาปากมันก็จะคว่ำนะมันบ่งบอกถึงความเครียด
ครับ
นะมันบอกเรื่องความเครียดความกังวลนะครับแล้วก็เป็นเส้นบริเวณเขาเรียกว่าเส้นออกจากริมปากเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือเครียดมากแล้วก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะอันนี้ที่ที่เรามองเห็นนะที่เรามองเห็นจากในใบหน้าของ
อืม อืม ครับ
Donald Trump นะครับ
แต่ว่าความจุดเด่นเขาอยู่ที่จมูกเหมือนกันนะ
นะ อ่าจมูกเขาเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูง
อืม
นะครับจมูกเนี่ยมันมีความโด่งหรือชี้หลายคนก็อาจจะบอกว่าก็ฝรั่งมันก็โด่งทุกคนอะนะครับ
อืม
นะแต่มันมีระยะความโด่งที่ดูแล้วเหมาะสมหรือเปล่าจมูกเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเงินซึ่ง Donald Trump เนี่ยมีเนื้อบริเวณจมูกที่หนาแล้วก็เยอะมากนะครับ
อืม มองไม่เห็นรูจมูกด้วย
มองก็ไม่เห็นมองก็ไม่รูจมูกเห็นเห็นแต่น้อยมากเล็กมากนะครับเมื่อเทียบกับจมูกแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเขามีก็อย่างที่บอกก่อนจะเป็นประธานาธิบดีเขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
อืมอืม ใช่
นะก็คือมี ทรัพย์สินอะไรต่างๆมากมายนะครับอันนี้คือส่วนของโหงวเฮ้ง
อืม
อ่าทีนี้เรามาดูในบาร์โค้ดชีวิตเขาบ้างนะครับ
ครับ
Donald Trump เนี่ยปีนี้เนี่ยเจ็ดสิบเก้าละ
โห
เพราะว่าเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า
อืม
นะครับก็ สิบสี่ มิถุนาสองสี่แปดเก้า เขาก็มีดาวเด่นๆนะครับที่บ่งบอกถึงความเป็นที่นิยมนะเราทุกคนเนี่ยเวลาเราขึ้นบาร์โค้ดชีวิตมาเนี่ยหรือขึ้นดวงมาเนี่ยเราจะเห็นดาวที่อยู่ในวงวงกลมนะครับถ้าใครที่ใช้ระบบซินแสบาร์โค้ดอยู่แล้วเนี่ยก็จะเห็นเขามีดาวสี่หกนะสี่หกแปลว่าคู่ขวัญใจคน
อืม อืม
เขามีดาวสี่เจ็ดอ่าสี่เจ็ดแปลว่าพูดจาเชือดเฉือนเห็นไหมพูดพูดแบบตรงไปตรงมาพูดแบบแรงอ่ะนะครับนะแล้วก็มีดาวอีกอันหนึ่งก็ที่เป็นดาวเล็งที่เด่นๆก็คือดาวสองแปดดีในเรื่องการเงินคือมีเงินเข้ามาไม่ขาดแหละแต่ว่าเสียก็คือเสียเรื่องความรักเห็นไหมก็จะมีรักซ้อนรักซ่อนรักอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยดาวในตำแหน่งที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คือมีดาวสอง
อืม ครับ อืม อ่า อ่า
สองของเขาเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งพิเศษเราเรียกว่าพลจันทร์
อืม
พลจันทร์หรือพระจันทร์นะแล้วแต่ใครจะเรียกนะก็คือตำแหน่งนี้มันคือตำแหน่งที่มีทรัพย์มากเรียกว่ามีเงินไม่ขาดมืออีกอันนึงที่เราเห็นชัดๆเลยนะครับรูปแบบของบาร์โค้ดของ
ครับ
Donald Trump เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดวงอกแตก
อืมคืออะไรฮะ
นะ ดวงอกแตกก็คือไม่มีดาวอยู่ในช่องเมษกับไม่มีดาวอยู่ในช่องตุลนะซึ่งช่องเมษเนี่ยมันคือตำแหน่งบริเวณ สิบสองนาฬิกาตุลเนี่ยคือหกนาฬิกา
อ๋อตรงกลางเลย
ก็คือตรงกลางมันมันไม่มีดาวอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้เป็นอ่าไม่ได้เป็นคนลัคนาราศีเมษหรือราศีตุลด้วยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจะดวงอกแตก
อ่า อ่า
อ่าก็ต้องระวังเรื่องการผ่าตัดบริเวณทรวงอก หรือช่องท้องแบบผ่าตรงกลางไง
อ่า อ่า
อ่าแต่ว่าคนดวงอกแตกเนี่ยคือดวงเศรษฐี
โอ้โหได้อย่างเสียอย่าง
ได้อย่างเสียอย่างได้เรื่องของเงิน
อ่า
นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจากสถิติเนี่ยก็คือเป็นเศรษฐีเป็นคนมีตังค์นั่นเองนะครับ
อืม เลือกเอาอยากว่า
เออก็ก็ จะบอกว่าเลือกก็เลือกไม่ได้ใช่ไหมเออมันเกิดมาแล้วมันเลือกไม่ได้อีกอันนึงที่เด่นๆนะครับก็คือดาวอังคารเขา
เออ อ่า
ดาวอังคารเขาเนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งพิเศษก็คือเป็นตำแหน่งที่อยู่ในช่องราศีสิงห์ดาวอังคารในช่องราศีสิงห์เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยตำราเขาบอกว่าเป็นผู้ชายจะได้เป็นอำมาตย์
อ่า
อ่าซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดคำว่าอำมาตย์มันก็เหมือนประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหมอะไรอย่างนี้นะครับอีกอันหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยก็คือเลขเจ็ดหรือดาวเสาร์
อืม
เจ็ดดาวเสาร์เขาเนี่ยได้ตำแหน่งเราเรียกว่าจักรเกณฑ์
อืม
นะอันนี้ก็คือจะได้เป็นคนที่ครองแผ่นดิน
อืมอืม
นะตามตำราบอกว่าเป็นผู้ครองแผ่นดินนะเพราะฉะนั้นก็สอดคล้องกับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐใช่ไหมื
อืม อ ม
แล้วไม่ได้แค่ครั้งเดียวด้วยก็คือสองครั้งด้วยนะครับสองครั้งด้วยนะอีกอันหนึ่งที่เด่นก็คือเลขสี่เลขสี่หรือดาวพุธก็ได้ตำแหน่งเกษตรเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการพูดจาเขาเป็นไงเจรจาธุรกิจล้วนๆ
อืม อืม
ดาวพุธเนี่ยมันคือดาวพ่อค้า
อืม
พอดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตรอะแปลว่า เวลาพูดหรือเวลาเจรจาอะไรก็ตามเนี่ยผลประโยชน์มาก่อนผลประโยชน์มาค่อยคุยผลประโยชน์ไม่มาไม่ต้องคุย
อืม
นะก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะของ
อืม อืม
อี พี นี้นะที่เราเอาบุคคลสำคัญ
อืม
ของโลกเลยมาเป็นตัวเปิดนะรายการดวงชะตาของเรา
ใช่ ก็ไม่แปลกใจมันสอดคล้องกันระหว่างลายเซ็นระหว่างโง่เฮงแล้วก็ระหว่างดวงชะตาเขา มันทำให้เขากลายเป็นผู้นำระดับโลกได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เอออย่างลายเซ็นยกตัวอย่างลายเซ็นธาตุไฟเนี่ยมันเหมือนเขานัดกันมาคนที่เป็นเจ้าของกิจการคนที่เป็นนักการเมืองคนที่เป็นระดับเศรษฐีเนี่ยเขาเซ็นลายเซ็นธาตุไฟกันค่อนข้างเยอะ
จากที่อาจารย์เอกดูมา
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างลายเซ็นธาตุไฟใน อี พี ต่อไปให้ลองติดตามกันด้วย
อื มโอเคครับสำหรับ
นะครับ
อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี แรกนะครับใครที่เปิดเข้ามาดูหรือว่ากดเข้ามาดูเราแล้วนะครับกดติดตามไว้เลยครับเพราะว่าแต่ละ อี พี อ่ะรับรองว่าสนุกแน่นอน
ใช่
ผมและอาจารย์เอกนะครับก็จะมาวิเคราะห์นะครับเอาบุคคลสำคัญสำคัญของโลกนะครับมาดูกันซึ่งดูในทุกๆมิตินะเพื่อให้ความรู้หลากหลายเราไม่รู้ว่าผู้ชมของเราชอบเรื่องอะไร
ครับ ครับ อืม
นะแต่ว่าถ้าคุณชอบอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับชอบลายเซ็นชอบโง่เฮงชอบดวงหรืออยากให้เราเอาเรื่องอะไรมาเล่านะครับเราก็จะได้หามาเสิร์ฟ
ใช่ ใช่ ใช่
หามา support นะครับเพราะยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลนะ
ครับ อืม
คุณผู้ชมเนี่ยเป็นกระบอกเสียงสำคัญอยู่แล้วให้รายการของเราเนี่ยมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับก็ใครที่ไม่มีบาร์โค้ดแล้วไม่รู้ว่าจะใช้บาร์โค้ดอะไรจะดูยังไงแบบไหนบาร์โค้ดเป็นยังไงก็มี
ครับ
คิว อาร์ ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็สแกนแล้วก็ทดลองใช้งานระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของเราได้เลยฟรีด้วย
ครับ
นะครับส่วนใครที่ฟังแล้วนะครับสนใจนะครับอยากที่จะศึกษานะครับเราก็เป็นสถาบันด้วยอยากรู้เรื่องลายเซ็นนะเพราะว่าไม่จำเป็นต้องไปขอวันเดือนปีเกิดใครใช่ไหมอยากวิเคราะห์ได้อย่างอาจารย์เอกนะครับที่นี่สถาบันบาร์โค้ดของเราก็มีหลักสูตรสอน
ครับ
แล้วก็มีหลักสูตรที่เป็นแบบหลักสูตร วี ไอ พี ส่วนตัวด้วยนะคุณไม่ต้องกลัวว่ามาเรียนแล้วจะต้องถ่ายรูปออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยที่นี่เรารักษาความเป็นส่วนตัวแบบสูงสุดมาเรียนส่วนตัวกับอาจารย์เอกได้หรือมาเรียนส่วนตัวกับผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
อาจารย์เอสอนเรื่องอะไรบ้างครับ
ผมก็จะสอนเรื่องโง่เฮงสอนเรื่องฮวงจุ้ยนะครับ
อืม
แล้วก็สอนเรื่องบาร์โค้ดชีวิตควบคู่กับอาจารย์ลินด้วยนะครับ
ครับ
ทุกคนก็สามารถที่ add ไลน์ แอดบาร์โค้ดชีวิตหรือสแกน คิว อาร์ นี่แหละดูที่สถาบันได้เลย
ครับ
นะครับโอเคครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ